ร้องได้ช่วยกัน ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมาแค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา
Don't even think about running away, sweetie.
รู้ บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ไม่เคยถึงเธอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิ
Welcome to my playground. Ready for a jolt now?
ดแต่ไม่ ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึงคิดถ้าเธอนั้นจะไม่กลับมา
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
อยากให้รู้ว่าทุก
ได้ปืนแล้ว
เวลาไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย อยากฟังเพลงอะไรสามารถถอนขึ้นมาได้นะครับผม คนอกหักนะฮะ ร้องได้ช่วยกันร้องตามนะฮะ
ก็นั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเราก็จะมีอีก2วงนะครับ สนุกแน่นอนนะฮะ
สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับผมสวัสดีทุกโต๊ะเลยนะฮะสวัสดีฮะ รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ใจเธอดีน้ำเสียงและท่าทางนี้หมายความยังไงความลับในใจ ค่อยๆเผยให้ฉันเดา เริ่มรู้จักกับเธอและเขาเจอกันถึงแม้เริ่มต้นตอนนั้นฉันยังไม่รู้แต่ใช้เวลาไม่นาน
Double kill.
ก็เข้าใจ
Triple kill.
มองภาพชัดเจนเอาเวลาไหนแอบไปเจอเขาเมื่อฉันเผลอเหนื่อยไหมเธอต้องทำยังไงอยากไปกับเขาแต่นั้นมีฉันใช่ไหม ที่เธอเกรงใจ
บ้านเพื่อนถ้าคุณร้องได้
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ ฉันก็จะไป ให้เธอทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ได้ที่อยากก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวใจจะไป
อาจารย์บาสที่
Quadra kill.
เข้าใจว่าเธอเองก็คงอึดอัดอยากรักคนที่เธอรักห้ามกันไม่ไหวถึงแม้ไม่พูดอะไร การมันก็ชัดเจนเอาเวลา แอบไปเจอเขาเมื่อเธอเผลอเหนื่อยที่เธอ
Dominating.
อยากไปกับเขาแต่ดันมีฉันที่ไหมที่เธอเกรงใจ
Unstoppable.
ช่วยกัน
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ไม่ขอ จะทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการ
Rampage.
ก็จะทำให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ใจที่ยังอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียวที่จะไป
อาจารย์บาสโซโล่คีย์บอร์ดหน่อย
Skill cooldown อยู่
อาจารย์บาสนะฮะ on the keyboard
Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ไม่ขอฉันก็จะไป ให้เธอทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ใจจะยากอะไร ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจ
อีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ไม่ขอ
Skill cooldown อยู่
ฉันก็จะไป ให้เธอทิ้งให้เธอ อยู่กับเขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็จะยอมให้เธอรักเขาก็เข้าใจ ใจที่ยากอะไร
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ก็แค่หัวใจหัวใจหัวใจดวงเดียว ไม่ขอก็จะให้นะครับผมสวัสดีสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะฮะที่เพิ่งเข้ามานะครับผม
สวัสดีครับ
โอเคฮะใครอยากฟังเพลงไหนสามารถขอมาได้นะฮะมี IG ขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับผม แอดกันไปได้นะครับมีหนุ่มหล่อสาวสวยเยอะแยะมากมายนะครับ
เราสามารถที่จะสแกน QR นะครับแล้วก็แจก IG ได้นะครับ
ใช่นะฮะขึ้นตรงหน้าจอ
หรือว่าเอารูปขึ้นก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
สามารถมาได้เรื่อยๆนะครับผม IG ตรงนี้นะฮะใกล้มือกีตาร์ดีนะครับผม
ครับผม
เผื่อเขาจะแอดไปนะฮะ
สแกนได้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ สนใจใครก็แอดไปนะครับผม
หัวใจอันนี้พูดตัวเองหรือว่าเขา
ไม่พูด
Wipe out.
skill cooldown อยู่
โอเคครับผมเพลงต่อไปนะครับผม
หรือว่าอยากกินชานมนะครับ
มีบาร์ทางด้านหลังเลยนะครับพี่โอ๊ตว่าไงครับพี่
เป็นบ้านเพื่อนคาเฟ่นะครับ ใครที่วันนี้ไม่อยากกินเหล้าไม่อยากเมานะครับ ก็ ไปกินของหวานได้นะครับ มีเค้กด้วยนะครับ เดี๋ยวซื้อมาให้พี่โอ๊ตก็ได้นะครับ
skill cooldown อยู่
ชอบไหมครับของหวาน
จริงเหรอพี่ผมซื้อให้พี่ได้ปะ
อ่ะ ได้เอาดิ
ได้ <laughs> เอาดิ อย่าเพิ่งรีบเมานะครับ เดี๋ยวเรามีอีก2วงนะครับอยู่กันยาวๆนะครับ
ใช่ครับผม เดือดแน่นอนนะฮะรับประกันได้เลย
ร้านปิดตี 4นะครับ แต่ห้ามกินเหล้านะครับ นั่งเฉยๆนะ
ใช่ใช่ฮะนั่งฟังเพลงเฉยๆก็ได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เอาจริงๆจริงๆจริงๆพูดจริง
จริงไหมเนี่ยพี่
จริงจริงเขาบอก
จริงเหรอ
ปิดตี 4แต่ว่าห้ามกินเหล้าให้นั่งเฉยๆนะครับ นั่งคุยกันนะ
อ๋อ แล้วเขา
แต่เรามีวิธีนะเราก็สั่งมาสัก 5-6 ลังอ่ะแล้วเราก็กินยาว
อ๋อ เรากินทีเดียวอย่างนี้เหรอ
ๆใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะมาฟังเพลงของเรากันต่อดีกว่านะครับ
ครับผมเอาเพลงอะไรดีฮะ
เอาเพลง ลูกค้าอยากฟังเพลงอะไรฮะ
เพลงอะไรครับ
ทาง
skill cooldown อยู่
อ๋อทางบ้านขอมาใช่ไหม อาจารย์บ้าน on the keyboard นะฮะ
skill cooldown อยู่
Hitless mission.
ด้านหลังด้วยนะฮะ ยังไม่ทัน ได้ตั้งตัว แน่ก็มา ฉันไม่กลัว มากันมา
skill
Killing
เอาให้ตาย
cooldown อยู่
spree!
ฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย
skill cooldown อยู่
หัวใจของฉั น ยิ่งลองได้ทบทวนก็ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังมองภาพที่เธอ อยู่ตรงเว
Killing spree!
ฉันเป็น เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
skill cooldown อยู่
ไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องเตือน แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว
Hitless mission accepted.
เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแค่ชิดใกล้ห้ามใจเธอไว้ไม่ได้ สักที
skill cooldown อยู่
Hitless mission accepted.
พี่โอ๊ต on the guitar นะครับผม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย
ไปตรงนั้น
Team Wipeout.
อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั้นอยู่ตรงเริมใจฉันเป็น เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้ม ทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั้นอยู่ตรงเริมใจฉันเต็ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ มอบให้ทุกโต๊ะเลยนะฮะ โต๊ะริมนะครับผมโต๊ะริมนะฮะมอบให้ทุกโต๊ะเลยนะครับผม ใครอยากฟังเพลงใดสามารถขอขึ้นมาได้นะครับผม IG ก็สามารถขอขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่เอาขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยนะครับขออะไรวะ
ที่ขอไอจีนักร้องเลย
<laughs> มึนไปหมดแล้ว <laughs> ขึ้นมาได้นะครับผม
วันนี้เราไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรนะครับ
ขอขึ้นมาได้นะครับผม
ก็รอให้ขอนี่มีขอทางออนไลน์มานะฮะ
ครับผมดาวหางท่านอะไรนะ ขอสักมุกหนึ่งดาวหางอะไร
โหเล่นยากเหมือนกันนะเขาเล่นไปหมดแล้วอะดาวหางอะ
<laughs> ดาวหางฮันเล่นะครับผมวาสนาผู้ใดนะครับ กินดอกไม้ที่ปรึกษา
เอาเพลงอะไรดีครับ
มี
ดาวหางแล้วกัน
ดาวหางก็ได้ครับโอเคโอเค
ดาวหางเป็นเพลงที่นักร้องของเราร้องเพราะที่สุดในชีวิตนะครับ
ใช่ฮะเพลงที่เหลือไม่เพราะเลย
กดดันจัด
<laughs>
pressure สุดขีด
ไม่อยากร้อง
เพลงนี้สำหรับคนที่ in love นะครับใครไม่ in love ก็จินตนาการ
โอ้ใช่ครับผม